สวัสดีค่ะ ชาววันเสาร์พบกันอีกครั้งใน เณรียิปซีพยากรณ์นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นคำทำนายประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายนค่ะ เรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่า ขออนุญาตจับไพ่แทนชาววันเสาร์นะคะ ขออำนาจแห่งความดีงามนำทางเราได้พบกัน แล้วก็ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ จับไพ่ห้าใบให้เนาะ สี่ถ้วยค่ะ แปดเหรียญค่ะ Ace of Swords ค่ะ Devil ค่ะ Empress ชาววันเสาร์จ๋า ถ้าสัปดาห์นี้คุณเป็นคนที่ต้องขายของทำมาหากิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เก็บเงินเป็นตัวเงินเป็นรายวันเงินเงินแบบจับเงินทุกวันนะ สัปดาห์นี้นะจ๊ะ คุณอย่า ขี้เกียจ <laughs> คุณต้องลุยนะจ๊ะ คุณต้องลุยแล้วคุณจะ ทำยอดได้นะคะเอ่อแต่ปัญหาและอุปสรรคของคุณมีค่ะ เรื่องแรกระบบลำไส้กระเพาะอาหารคุณน่ะจะมีปัญหา ระบบสืบพันธุ์ในช่องท้อง ผู้หญิงที่มีประจำเดือน อาจจะมีเรื่องของการปวดท้องประจำเดือน ผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่อมลูกหมากในสัปดาห์นี้หรือระบบเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับเอ่อ ผู้ชายจะเป็นอะไรในช่องท้องได้ไหมก็เออลักษณะแบบนี้นะคะแล้วต่อมลูกหมากระบบ ลำไส้กระเพาะอาหารอะไรพวกนี้จะมีปัญหาแม้เป็นอุปสรรค สัปดาห์นี้นะคุณจะเซนซิทีฟเรื่องท้องเอาอย่างนี้ละกันเรื่องเกี่ยวกับในช่องท้องคุณต้องระมัดระวังเรื่องการกินเรื่องอาหารเรื่องสิ่งที่จะเข้าไปในกระเพาะลำไส้ในปากของคุณอ่ะให้ระมัดระวังเพราะมันอาจจะเป็นแล้วมันอาจจะไม่หายแบบง่ายๆอาจจะต้องแบบกินยาสองขนาดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะในสัปดาห์นี้นะเรื่องที่สองก็คือว่า ชาววันเสาร์อาทิตย์นี้คุณจะเป็นคน <laughs> อารมณ์คุณจะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนนะเพราะว่าไพ่เป็นเดวิลอ่าอะไรจะอารมณ์จะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนสักเท่าไหร่จะมีความรู้สึกที่แบบว่าแบบ เหมือนกับ เหมือนกับแบบ รู้สึกทำตัวเหมือนเป็นราชินีอ่ะหรือรู้สึกแบบว่าเออทำตัวแบบไม่ทำให้คนอื่นหมั่นไส้อ่ะเอออันเนี้ยให้ระมัดระวังนะคะอ่ามีอีกเรื่องนึงเอออยู่ๆก็ขึ้นมาว่า เออสัปดาห์นี้ถ้าผู้หญิงชาววันวันวันเสาร์อยากจะอยากจะมีลูกหรือคิดหรือคิดที่จะมีครอบครัวหรือคิดที่จะวางแผนเรื่องการมีลูกหรืออะไรพวกนี้แนะนำนะให้เอ่อลองปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการขั้นตอนการมีอ่ะอาจอาจจะมีโอกาสอาจจะมีโอกาสนะโอเค อ่าทีนี้ชาววันเสาร์คะในสัปดาห์นี้นะคุณจะ คุณจะถ้าคุณต้องหายอดหรือคุณต้องทำยอดต้องอะไรพวกนี้ต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินงานศิลปะงานอะไรที่ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญความเฉพาะทางความสามารถเฉพาะทางในสัปดาห์นี้คุณจะเหนื่อยแต่ประเด็นคือคุณจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจในอารมณ์ของคุณสัปดาห์นี้จะแนะนำให้คุณอยู่อย่างราชินีความหมายก็คือแบบว่าอยู่แบบชิลๆมีความสุขไม่สบายใจหรือไม่อยากรับรู้อะไรคุณก็เดินออกจากพื้นที่หรือใส่หูฟังซะแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตในโลกของคุณให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยตัว Devil มันบ่งบอกถึงว่าช่วงนี้คุณอารมณ์ขึ้นง่ายของขึ้นง่าย Ace of Cup อยู่ข้างล่างเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเพราะความเหนื่อยเหนื่อยทั้งอารมณ์เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งงานมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบฉันจะไม่ทนอะไรอีกต่อไปแล้วอะและ Empress คือฉันจะไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นเกิดในโลกใบนี้จะเอาตัวฉันเองเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คุณต้องควบคุมอารมณ์ตรงนี้แต่ว่าคนที่ทำเกี่ยวกับยอดคนทำหุ้นนะคะคนที่ขายของคนที่ขายโดยเฉพาะขายของเฉพาะทางขายของที่แบบเป็นเหมือนกับเฉพาะเป็นเขาเรียกอะไรอะแบบเออ เป็นเฉพาะกิจอะไม่ใช่ขายของได้ที่มีตามท้องตลาดทั่วไปแต่เป็นของที่แบบใช้เฉพาะอย่างเฉพาะสิ่งอะไรเงี้ยอ่าสัปดาห์นี้ยอดจะดีนะคะแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการจัดส่งหรือว่าเรื่องของออเดอร์ที่มีความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือเกิดจากอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์กับระบบลำกับระบบในลำไส้กระเพาะอาหารหรือระบบสุขภาพของคุณนะที่มันจะทำให้งานมันรวนคืองานมันดีอะแต่ร่างกายคุณไม่พร้อมใจคุณไม่พร้อมเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องควบคุมเพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายและปลายทางได้โอเคเนาะชาววันเสาร์ก็สัปดาห์นี้ก็ฝากนิดนึงแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดีๆค่ะนะเพราะว่าระบบลำไส้กระเพาะอาหารคุณไม่ค่อยดีเนาะในสัปดาห์นี้นะคะแล้วพบกันเหมือนเดิมค่ะใครดูผ่านช่องทาง YouTube รบกวนฝาก กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยค่ะนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานท่านใดที่ดูผ่านช่อง เณรียิปซีพยากรณ์นะคะก็กดถูกใจเพจกดติดตามไว้นะเดี๋ยว Facebook ปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็ กดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้แม่หมอมีเบอร์โทรศัพท์และมีช่องทางไลน์ที่แบบชัดเจนนะคะในการติดต่อได้เรียบร้อยแล้วท่านใดต้องการรับคำทำนายนะคะติดต่อจองคิวดูดวงก็ติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับเณรียิปซีพยากรณ์เป็นกำลังใจให้ชาววันเสาร์เนาะขอให้สัปดาห์นี้สุขภาพดีอารมณ์ดีด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะสวัสดีค่ะ